โป่งน้ำฮ้อนบ้านยางปู่โต๊ะนะครับ ตี้นี่จะเป๋นน้ำฮ้อนธรรมชาตินะครับ เป๋นบ่อน้ำฮ้อนธรรมชาติตี้สามารถมาแจ้น้ำฮ้อนได้ฟรีๆ เลยนี่ ปู๊นนะครับเนาะ นี่มาเถิงก็แก้ผ้าลงได้เลยนะครับ มันจะมีบ่อซีเมนต์ บ่อปูน หื้อเฮาลงไปแจ้นะครับ นี่นะครับ นั่น อันนั้นคือแจ้น้ำฮ้อนในบ่อซีเมนต์นะครับ น้ำฮ้อนนะครับ โป่งน้ำฮ้อน น้ำฮ้อนลุกไหลจากนี้มาเลยนะครับเนาะ อยู่ในนี้ นะฮะ ไหลมานี่ ลงต่อไปปู๊น ปู๊น อาบน้ำเย็นก่อน <laughs> เย็นแต๊ โอ้ ฮ้อนอยู่เนอะ นี่นะฮะ โอ้ ฮ้อนอยู่ ฮ้อน โอ้โห ต้นไม้ตี้นี่ใหญ่ขนาดครับ แล้วก็งาม นี่ โอ้ สำหรับใผตี้อยากจะมาแจ้แบบบ่อส่วนตั๋วอี้นะ เปิ้นก็มีนะครับ มากับเปื้อน มากับเจ้าหมู่ มากับชาวแก๊งนะครับ มาแบบส่วนตั๋วนี่นะฮะ คนละ 50 บาทนะครับเนาะ ก็แจ้ได้ 1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวปาเข้าไปส่องตังในเนอะ มันจะมีสองบ่อนะครับ มีปู๊น มีห้องน้ำ มีห้องสำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับเนาะ นี่ โอ้โห หนึ่งบ่อ แล้วเผิกปู๊นมีแหมหนึ่งบ่อนะครับ ลักส่อง <laughs> อันนี้เปิ้นยังเติมน้ำบ่เต็มเตื้อนะฮะ วันนี้มาเจ๊า มา 9 โมง สุดยอด ดีขนาด ผ่อนคลาย ดู โอ้โห ดีขนาดเลย นี่ เรียบร้อยนะครับ 1 ชั่วโมงเต็มๆ นะ โอ้ ผ่อนคลายขนาดเลย คุ้มค่าคุ้มราคา 50 บาท ดีขนาดสู สุดยอด ก็คือว่าใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดๆ เลยนะครับ สำหรับบ้านยางปู่โต๊ะ ตี้อำเภอเจียงดาว จังหวัดเจียงใหม่นะทุกคน อยากจะให้ทุกคนได้มาสัมผัสแต๊ๆ เลย สำหรับคนตี้แบบว่า โอ๊ย เมื่อยล้ากับก๋านทำงาน อีดเหลือเกินนะครับ เบื่อหน่ายกับชีวิตแบบเดิมๆ อี้เนาะ อยากจะมาพักผ่อนแบบธรรมชาตินะครับ เจิญมาได้ นี่ ตี้บ้านยางปู่โต๊ะนะครับ อยู่ตี้อำเภอเจียงดาว จังหวัดเจียงใหม่ ตี้พักนี่ก็คือมาเซาะเอาเต๊อะนะครับ มีหลายตี้เนาะ <laughs> นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย